พอได้ยินเสียงเพลงมีความสุขนะยายเนาะ
จักรยานไปนักเรียน
นางร จักรยานไป
ปั่น
นางรำนะ
เอ้า
จักรยาน
นึกว่านางรำจำปาดง
แล้วก็มัดกองยาวที่ท้าย
คิดว่าหลงอยู่ใช่ไหม
ใช่
รถ
ทำไมไม่ขึ้นรถไปกับเขาใช่ไหม
ไม่ปั่นจักรยานไปเป็นนางรำ
ยายละนี่
นะ
จำไม่ได้ก็ถึง
โอ
เนียนเลยนะ
บอกนี่ไงจำไม่ได้
้ย
แม่กลมกลืนเลยทีเดียวเชียว
จริง
มาอีกแล้วนักบิ้ว
เมื่อกี้นะ
ม
มาอีกแล้ว
ที่อยู่ในแถวรำหาไม่ละไม่เจอ
า
ๆไม่รู้เลยไม่รู้คนนั้น
เห็นแต่โจ้กับช่างพง
วันนี้มาใน FC
เห็นเออข้างหลังเห็นแต่โจ้กับช่างพง
มันจะเกินอะนะ
ยายอยู่ตรงไหน
แม่ละอยู่ตรงไหน
ก็อยู่
ก็ไม่รู้
ไม่รู้
ใกล้ๆกันนั่นแหละ
เออ
จำไม่ได้
ดูดูลีลา
กลมกลืน
แล้ว
ดู
เลย
เดินออกไป
ทำไมเราไม่เห็น
ลีลาดู
เดินออกมา
น่ะ
ลีลา
จากมันมาเห็นตอนนู้นอยู่ข้างหลังนู้นถึงจะจำได้
จริง ๆนะ
ก็
ผม
คนคนนี้
ดีแล้วจำไม่ได้ก็ดีแล้ว
ก็นึกว่าสัมภาษณ์นางรำจำปาดงอยู่ มันเลี้ยวดูนะอ้าวยายละเรานี่เอง
จำได้ก็พูดว่าจำไม่ได้เด้อ
แต่คือมากเลย
จำไม่ได้แหละเป็นไทยบ้านจำปาดงไปแล้วนางรำกลับแล้วทำไมไม่กลับพร้อม
จ้า
อ้าว
แม่
ตกรถ
นี่ไอ้บิว
ยังไง
บิวอีกบิวบิว
ตกรถ เขาให้นั่งที่
โอ้โหไม่ยอม
บิวอีก
รถแดงแล้วล้อน่ะ
กลับไปกับเขา
แม่ไม่นั่ง
อันไหนไปส่งไหนอยซิตกรถ
เขาว่าแม่ไม่ได้มากับเขา
เหลืออีกขบวนหนึ่งแม่
อันนี้เขาจะไปห้วยน้ำเที่ยง
นางลำจำปาดง
ห้วยน้ำเที่ยง
หลงมาเหลือคนเดียว
เหลือคนเดียว
โอ้
อันนี้เขาก็จะกลับห้วยน้ำเที่ยง
อื ม
อันนี้พวกนี้
ไม่รู้ว่าเขาอยู่คนเดียว
อันนี้อันนี้
อันนี้ก็
อืม
ห้วยน้ำเที่ยงสี่คนแล้วก็อันนี้เขาก็จะไป
อืม
ไปหานางรำห้วยน้ำเที่ยงบ้าง
จำปาดง
โอ้ชาวบ้านมาเยอะนะวันนี้นะคือคักคือครื้นทีเดียวเชียวนะท่านผู้ชมทุกท่าน นะ โอ้โห นางยัดนางรำก็เริ่มทยอยกลับแล้วนะ FC โอ้โห
อันนี้อยู่บ้านสรศรีค่ะ
อันนี้สรศรีอ้าว
จ้ามาช่วยกันค่ะ
อันนี้สร
สรศรีจ้า
สรสีหนวดยาว
สรศรีมาร่วมกัน แต่อันนี้สรศรีหรือจำปาห้วยน้ำเที่ยง
ยาวก็มีไม่ยาวก็มี
อันนี้ห้วยน้ำเที่ยง
อืม
ยาวก็มีไม่ยาวก็มี
อ๋อเหรอคะ
ฮะ
มีทีมงานเที่ยง
แต่ทีมงานลงมามาจะมาลำ
ฮะห้วยน้ำเที่ยงจะมาอีกบ่
ค่ะมีค่ะ
โอ
โอ้้วันนี้รับ
มีเซอร์ไพรส์
ถามไปเลย
ห้วยน้ำเที่ยงกำลังมา
บัวน้ำเที่ยงกำลังมา
ใช่เผยแล้ว
คือต่อจากนี่เลย
โอ้โหคึกคักคึกครื้นทีเดียวเชียว
ค่ะ
ป๊าดนะ
จะเป็นเสื้อสีเหลืองค่ะ
วันนี้รู้สึกว่าอากาศเป็นใจนะ
ค่ะ
มีความรู้สึกไหม
มีความรู้สึก
ดูสิ
ก็ร้อนอยู่ค่ะ
ไม่ร้อนเลย เย็นเย็นสบาย
แต่ก็เหงื่อไหลเลย
อืมแจ๋วนะ อันนี้ก็เป็นบรรยากาศล่าสุดนะท่านผู้ชมทุกท่านนะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เท่านี้นะ.